สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนย์แคปิตอลนะครับผม มีลูกค้าสอบถามแซมเข้ามาเยอะมากๆนะครับสำหรับเจ้า โตโยต้า รีโว่ Rocco 2 คันนี้นะครับผม รถสวยจัดครับ 2 คันนี้นะครับ เป็นรถปี 2022 นะครับ เลขไมล์ 21,000 กับ 35,000 กิโลเมตรนะ สอบถามกันเข้ามาเยอะมากครับ ราคาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ราคายังไม่มานะครับผมณวันนี้ที่แซมถ่ายคลิปวิดีโอชุดนี้นะ แต่นะครับราคาคาดการณ์นะครับ ต้องมี 700,000 ปลายนะครับ ต้องมี 700,000 ปลายๆนะครับ บอกก่อนเลยนะ อาจจะอยู่ 8 ต้นๆด้วยนะครับผมราคาก็เนาะลองดู แต่ถ้าเกิดราคามาอย่างเป็นทางการแล้วยังไงก็เดี๋ยวแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่ ไมล์น้อยจัดๆเลยนะครับ นี่ สวยงามนะครับ เดี๋ยวค่อยไปลงรายละเอียดของตัวรถกันอีกครั้งหนึ่งนะ กล้อง 360 องศา เซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หลังครบๆนะครับ มีอยู่ 2 คันถ้วนนะครับผม มาดูคันแรกก่อนนะครับ 4316 คันนี้เลขไมล์ 35,000 กิโลเมตรนะ มาดูก่อนนะครับผม นี่ห้องเครื่องนะ เนียนมาก เดิมทั้งลำจริงๆนะครับให้ดูฝาก่อนเนี่ยฝาสวยเนาะ ฝาเฝอเขาสวยงามมากเลย ดูกลมๆคมๆนะครับ เนี่ยใส่กลมเลยดูฝาสวย เนี่ยดูห้องเครื่อง สีขาวด้านๆอย่างเงี้ยสวยๆแผ่นเพจนะเม22สติกเกอร์มกย้ายไปด้านในแล้วแก้มดูแก้มสวยนะเห็นไหมเนี่ยแก้มสวยงามนะเนี่ยดูคานเคิร์นสวยมาก ฐานแบตเตอรี่เนี่ยเนียนๆเลยเนี่ยน็อตดำสนิทนะครับน็อตดำสนิทนะ นี่ตัว L ชัดเจนมากนะเนี่ยน็อตเนิร์ดสวยงามมากนะครับสติกเกอร์อะไรต่างๆครบๆนะตัว R นะครับแล้วเดี๋ยวเราดูคานหน้า เห็นไหมสีขาวก็ไม่เงาเลยเห็นไหมเนี่ยชัดเจนนะหม้อนงหม้อน้ำสวยๆเลยนะเห็นไหมเนี่ยสวย แก้มอะไรก็สวยงามนะครับ นี่โลโก้โตโยต้าเด่นชัดฝาเดิมโตโยต้าจากโรงงานนะหัวน็อตสวยปั๊มลมเอเบรก ABS ต่างๆ สวยงาม เนี่ยดูไฟหน้าเขาสวยไหมนี่ไฟหน้าสวยงามมากเห็นไหมนี่ไฟตัว Daytime นะ ไฟหน้าแบบ LED ตัดหมอกก็ LED มาพร้อมเซ็นเซอร์หน้า 2 จุดนะครับนี่ 2 จุด 1 จุด แล้วก็ 1 จุดนะครับ กล้องคันนี้ 360 องศาเลยนะ รอบคันเลย นะครับ นะดู นะ มาพร้อมกับคิ้วล้อ อันนี้คือคิ้วล้อหลอกจากโรงงานนะ คิ้วล้อหลอก แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นเหมือนสีเทากาไฟนะ ประมาณนี้นะ ยางปี 24 นะครับ ยางปี 2024 นะ กระจกมองข้างก็เนี่ยมาพร้อมกล้องเห็นปะกล้องอยู่นี่ นะกล้องมือเปิดสีดำด้านทั้งหมด push start ไม่ใช่ smart keyless smart keyless นะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ เฉพาะด้านคนขับนะแอร์แบ็ก7ลูกมาตรฐาน นะครับผม เบาะหนังสีดำ นะครับ พวงมาลัย multifunction มาพร้อม cruise control ไฟหน้า auto นะครับ ครบเลย push start เลขไมล์เพียง 35,889 กิโลเมตรที่ใช้งานไป เข้าศูนย์ครั้งต่อไป 40,000 กิโลเมตรนะครับ 40,000 กิโลเมตรนะครับผม นี่แก้มสวยงามนะ ดูสวยสวยๆเลย คอนโซลเนาะสีมันก็ออกเนี่ย มันออกสีเทาเงาเงานะ อันนี้จะเป็นสีเป็นเหมือนเทาเทาดำเช่นกัน นะ สวยนะครับ ปุ่มพวกนี้ ก็คือปุ่มกดเข้าไปคือการยกเลิกของเซ็นเซอร์ด้ากดยกเลิก อันนี้คือดูกล้อง 360 องศาเดี๋ยวพาไปดู อันนี้เตือนจุดบอดนะ Blind Spot Monitor กดยกเลิกได้นะครับตัวนี้ นะเบาะสวยนะ ซอกประตูสวยจัดสวยจัดนะ ดูสติกเกอร์มอกไม่มีรอยแกะ สวยมาก นะครับ ดู นี่สวยนะเห็นไหม สวยมากนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะเลยนะ ไม่ต้องพูดเยอะเลยเห็นไหม แน่นมากนะ เราไปดูในส่วนของภายในดีกว่า นะครับ นี่ มาเดี๋ยวแซมพามาดู กล้อง นะนี่ หน้าจอนะ ระบบสัมผัสแน่นอนนะครับผมให้ดู นี่ เดี๋ยวแซมให้ดูกล้องก่อน กด ปรับนี่นะ กล้องนะ อันนี้จะเป็นกล้อง 360 องศา อันนี้จะเป็นกล้องหน้า อันนี้กล้องหน้านะ กล้องหน้านะครับ ถ้าเกิดเรากดไปอีกทีนึง นี่แยกละ กล้อง อันนี้กล้องซ้าย อันนี้กล้องขวา เวลาเราจอดเทียบฟุตบาทเห็นไหม นี่ง่ายๆนะ กดอีกทีก็การคืนค่า ส่วนกล้องถอยก็ง่ายๆ เข้าเกียร์ R ปกติไม่มีอะไร นะครับ เนี่ยกดเปลี่ยนมุมมองได้ด้วยเห็นไหมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บต่างๆเนี่ยเปลี่ยนมุมมองจอแบบเต็มๆนี่นะ ประมาณนี้ นะครับ ดูเครื่องเสียงหน่อย นะครับ แอร์เป็นแอร์อัตโนมัติด้วยนะเห็นไหมแยก dual zone ชัดเจนนะอันนี้ด้าน ผู้โดยสารนี้ด้านที่แซมนั่งอยู่ผู้ขับขี่นะเป็นออโต้ทั้งหมดนะเนี่ย เข้านี่ก็คือแรงลมเข้ามาข้างใน นี่ front อะไรต่างๆมีแอร์หลังด้วยเนี่ยนี่แอร์หลังเห็นไหมมีแอร์หลังด้วย เนาะแอร์หลังครบๆนะครับนี่ก็ปรับความแรง ก็ช่องมีเสียบ USB น่าจะเป็น Apple CarPlay ด้วยนะแซมมองว่าน่าเป็น Apple CarPlay ด้วยนี่เสียบกล้องบันทึกหน้า เกียร์ออโต้นะสีดำกาไฟไอ้สีดำเงา Piano Black มี Eco Mode มี Power Mode นะครับ ช่องกลางมีเสียบที่ชาร์จไฟบ้านเลยปลั๊กไฟบ้านเลยนะครับ กุญแจรีโมทก็ ครบ2ดอก2ชุดนะครับ เลขไมล์ไม่ใช่ครับสำเนารถ 2022 นะครับนั่ง 2 ตอนท้าย 150 แรงม้านะครับ 2,400 ซีซีอาคเนแคปิตอลเหมือนเดิม นะ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะมีไฟไหมอะไม่มีไฟ สักหลาดเป็นสีดำนะครับ ไม่มีอันนี้ไม่มีกระจกนะครับด้านแซมไม่มีกระจก นะ สวยนะ แอร์แบ็ก7ลูกนะครับแน่นๆความปลอดภัยแน่นๆนะครับแอร์แบ็ก7ลูกนะครับ มา มี cruise control ด้วยนะเวลาคุณลูกค้าหรือเพื่อนๆวิ่งทางไกลนะกดล็อกเลยล็อกความเร็ว เนี่ยกดล็อกมันจะขึ้นปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เพิ่มความเร็วได้นะครับผม มาดูลูกกระบะก่อนแล้วกันนะชัดเจนนะครับลูกกระบะชัดเจนมากๆนะครับ นี่นะชัดเจนมากๆอ่ะมาดูด้านในมีแอร์ สำหรับผู้โดยสารด้านหลังเย็นฉ่ำเลย นะครับ มีที่เท้าแขนก็ใส่กล้องใส่แก้วได้2.2ตำแหน่ง นะอันนี้ก็ไม่มีประเด็นอะไรนะครับว่าสวยมากนะ ตัว Rocco เนี่ยจะได้ในส่วนของ roll bar อันนี้คือติดตั้งมาจากโรงงานนะครับพร้อมกับคิ้วล้อหรือว่าซุ้มล้อแบบนี้นะ ดู นะครับ ช่วงล่างใหม่ด้วย Super Flex Suspension นะครับช่วงล่างใหม่ แล้วก็ ท้ายที่เปิดเนี่ยก็จะมาพร้อมกับชุดแต่ง Hilux มาเลย นะครับอึ๊บ มา ด้านท้ายแซมจะบอกนิดนึง ด้านท้ายตัว Rocco มันจะพิเศษกว่าท้าย Revo คือ มันมีตัวผ่อนแรงนะ นี่เขาเรียกว่าตัวผ่อนแรง นะครับก็คือเอาง่ายเหมือนโช้คฝาท้ายแหละเวลาเราเปิดฝาท้ายมันจะไม่กระแทกปึ้งปังปึ้งปังมาเดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนตะเข็บก่อนนี่เห็นไหมชัดเจนนะตะเข็บสวยมากเนี่ย 4R ชัดเจนนี่ ให้ดู เนี่ย นะ 4L แล้วก็ด้านล่างมาให้ดูปกติฝาท้ายเนี่ยเราต้องยกทีใช้2มือเนาะ2แขนแต่แซมยกแขนเดียวเองเนี่ยเบามากเห็นไหม เบามากให้ดูฝาท้ายแบบผ่อนแรงเป็นไง เดี๋ยวนะ ปึ๊บ นะอันนี้ผ่อนแรงแล้วนะ แต่จะออกจะแรงนิดนึงเนี่ยมันจะมีผ่อนแรงอะไรเนี่ย มันจะเบามากเนี่ย นี่ เนี่ยครับ มันจะซอฟต์มันจะเขาเรียกมันจะ นุ่มนวลนิ่มนวลกว่านะครับผมนี่อ่ะดูช่วงล่างสวยแล้วก็เซ็นเซอร์ท้ายนะ4จุดนะครับผมมาพร้อมกล้องถอย นะครับ ให้ดูนะ ลูกกระบะอะไรก็ไม่มีประเด็นอะไรนะครับ สวยงามนะสวยงาม นี่นะเห็นไหม สวย เราดูท้ายสวยงามนะครับ ซอกประตูนะครับสวยนะซอกประตูนะครับสวยนะครับ เห็นไหมนี่ก็สวยงามนะครับ เนี่ย สวยๆเลยนะครับเหมือนป้ายแดงใส่ป้ายแดงนี่สวยเลยแล้วก็ดูเบาะฝั่งคนนั่งตึงเปี้ยะนะครับในคอนโซล สีดำเงา piano black อันนี้จะออกสี เทาๆหน่อยนะนี่ น้องๆป้ายแดงเลยนะครับ มาต่อมา คันนี้ทะเบียน 4317 คันนี้เลขไมล์เพียง 21,000 กิโลเมตร นะครับสวยจัดอีกเช่นกันนะดู ชัดเจนนะครับ ไม่ต้องอธิบายเยอะก็ได้เนาะเพราะว่ามันโอ้โห เนี่ยสวยนะครับ งามๆเลยงามจัดงามจัดๆเลยนะ สีขาวด้านๆเนี่ยชัดเจนมากเห็นไหมตัว R มาร์คตรง เนี่ย หม้อน้ำโตโยต้าชัดมากเด่นชัดมากแล้วก็ดูคานหน้า เห็นไหมน็อตคานไม่ขยับน็อตคานตั้งเห็นไหมไม่ขยับเลย ให้ดูเห็นไหมเนี่ยชัดไหม หม้อน้ำเนี่ยยังสะอาดอยู่เลย นะครับ สีดำนะตัว L ฐานแบตเตอรี่ เม 22 นะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอาด นะสวย นี่นะ นี่ก็เดิมอีกเช่นกันนะครับ ให้ดู นะ คันนี้น่าจะยางปี 24 เหมือนกันนะครับ โอ้แต่มันดูค่อนข้างยากนิดหนึ่งยาง ขอบ 18 นิ้วปี 24 เด้อ นี่ปี 24 นะครับ ดูด้านในเหมือนกันเบาะหนังไฟฟ้าด้านคนขับ สติกเกอร์ มก.ซอกเซิร์กสวยนะครับชัดเจนนะครับ เลขไมล์นะน้อยไปใหญ่เลย 21,515 วิ่งเข้าศูนย์ต่อไป 27,000 โลนะ 27,000 โลนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันด้านในอะไรต่างๆแซมขอผ่านเนาะไปเหมือนกันเนาะ เรามาดูในส่วนของพวก โครงสร้างดีกว่ามันก็สวยเหมือนกันเลยเห็นไหม สวยงามเลยนะครับโครงสร้างไม่ได้มีประเด็นใดๆทั้งสิ้นนะครับสติกเกอร์เนี่ยที่แซมเคยบอกเนาะ ไม่ใช่พวงมาลัยถ้ารถที่ไมล์วิ่งเยอะๆเนี่ยไอ้พวงมาลัยตรงเนี้ย มันจะเงาเลยสะท้อนแสงมาได้เลย เส้นเนี่ยมันจะหายไปเพราะว่าเราจับบ่อยๆเนาะจับบ่อยๆเส้นของลายหนังก็จะหายไปเนี่ยยังเด่นชัด นะครับสวยนะ ซอกก็สวยเลยเห็นไหมสวยงามนะครับ เดี๋ยวไปเปิดประตูก่อน มับ ด้านท้ายนะ สวยงามเหมือนกัน นะครับสวยงามเหมือนกัน สวยนะ นี่ สวยนะเห็นไหม ยิ่งเบาะด้านหลังโอ้โหเหมือนไม่เคยมีคนนั่งเลยหรือเปล่า สวยจริง นะโลบาสมบูรณ์แบบไม่แตก นะช่วงล่างนะ ค่อนข้างลุยมาเหมือนกันนะครับ นี่ นะ เนี่ย มันผ่อนคันเร่งอย่างเงี้ยผ่อนแรงพูดผิดผ่อนแรงจริงๆนะมันจะเบามากเนี่ยแซมยกมือเดียวปึ๊บนี่เห็นไหม เนี่ยปกติถ้าสังเกตคลิปแซมดีๆเห็นไหมมันจะไม่มีเนี่ยเขาเรียกว่าผ่อนแรง เนี่ยไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรแซมก็ไม่แน่ใจเนี่ยมันจะผ่อนแรง เวลาใส่ปุ๊บเนี่ย มันจะเบากว่าปกติแล้วก็วิธีการดูฝาท้ายเราดูเส้นตะเข็บตรงนี้ เนี่ย อันนี้คือเดิมจากโรงงานใช่ไหม เนี่ยเล็บจิกไปก็จะเห็นเช่นกันนี่นะ เนี่ยเส้นมันจะไม่เสมอตรงแบบนี้เนี่ยดูน็อตนี่ก็ได้ไม่ไขเห็นไหมดูง่ายๆ อันนี้มันบังหน่อยอาจจะดูยากหน่อยเนี่ยมันบัง ไอ้ตัวเนี้ยมันบังอยู่เนี่ยเราดูตะเข็บทั้งเนี้ยต่างๆนะ เนี่ยหรือว่าดูตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ยดู 4L ชัดเจนอันนี้ก็ 4R เนี่ย ชัดเจนเดิมนะครับ ไม่มีประเด็นอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับทั้งสองคัน นะครับนี่นะนี่ สวยๆนะครับ นะ สวยจริงๆนะ เม็ดอาร์คอะไรก็อยู่ครบๆนะ ผ้าหลังคาต่างๆสวยงามนะครับ มาดูสวยนะ เห็นไหมสวยๆ หนึ่งต่อ นี่นะก็สำเนารถก็เหมือนกันครับปี 2022เนี่ยชัดเจนนะครับ 2,400 ซีซี 150 แรงม้านะครับ กุญแจครบคันนี้กุญแจก็ครบเช่นกันเนาะก็ ราคา ยังไม่มานะ แต่แซมคาดการไว้ 700,000 ไปปลายๆต้องมาแน่นอนนะครับ ต้องมาแน่นอนนะ ก็ ลองดูนะ ลองดูถ้าราคามาอย่างเป็นทางการแล้ว แจ้งกันอีกครั้งหนึ่งใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะ แต่ว่าช่วงเวลานะตอนนี้ที่แซมถ่ายคลิปวิดีโอราคายังไม่มานะครับผม โอเค ฝาก Rocco 2 คันนี้ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ